สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกให้ท่านไปที่ช่อง แล้วก็ไปที่ playlist ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือแปดมิล แปรงมือสอง วาล์วเยอรมัน ใช้ลูก แล้วก็เจ้าตัว เอ็ม สี่ นะครับ อี พี นี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องตัวโหลดเหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการซ่อมโหลดตัวง้างนะครับ ที่มันไม่ล็อก สมมติว่าเราล็อกนี้แล้ว แต่มันตกมาอยู่อย่างนี้นะครับ มันไม่ล็อกนะครับ เราจะซ่อมยังไงนะครับ งานทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของช่างไหนก็ช่างนะฮะ เป็นงานตัวนี้ จะเป็นงานตัวนี้ มันจะเกิดปัญหาได้ทุกค่ายนะครับ วันนี้ผมจะมายกตัวอย่างของค่ายนี้นะครับ หลายๆท่านอาจจะมีใช้กันนะครับ ค่ายนี้ ขออนุญาตเจ้าของค่ายด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับ ถ้าท่านเกิดปัญหานี้ มันไม่ล็อกนะครับ มันไม่ล็อกอย่างเงี้ย ให้ท่านถอดโหลดออกจากค้อนก่อนนะครับ วิธีการถอดผมก็สอนไปแล้วใน อี พี ก่อนๆนะครับ ให้หมุนตัวนี้ออกนะครับ น็อตตัวแรกตรงนี้ แล้วก็น็อตตัวที่สองตรงนี้ พอถอดออกมา มันก็จะแยกออกมาอย่างนี้นะครับ ให้เรากลับด้านมานะครับ สังเกตไหมครับว่าสปริงตัวนี้ อ่า สปริงตัวดันเนี่ยครับ มันเสียนะครับ มันยุบนะครับ ให้เราถอดตัวนี้ออกมาซ่อมนะครับ ก็ใช้หกเหลี่ยม หมุนตัวตัวน็อตตัวนี้ออกมานะครับ มา ย้ำนะครับว่าตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับ งานทุกค่ายสามารถเกิดปัญหานี้ได้นะครับเราหมุนออกมาโอเคนะครับ ได้แล้วเห็นไหมครับ สปริงตัวนี้ ปกติสปริงมันจะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า ปกติสปริงมันจะเป็นแบบนี้ ตัวนี้มันเสียรูปนะครับ มันเสียรูป เราก็เราก็จะมาทำการซ่อมนะครับอันดับแรกก็หาอะไรมาแทงตรงรูมันนะครับ ให้มันเข้าอย่างนี้นะครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็มาดัดนะครับ ดัดให้มันเข้ารูป จะใช้อะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับความสามารถของท่านนะครับ จะเป็น ไขควงอย่างเงี้ยหรือจะเป็นหกเหลี่ยมหรือจะเป็นอะไรก็ได้นะครับให้ท่านดัดก่อน นะครับค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆดัด ดูนะครับมันเบี้ยวนะครับสปริงมันเสียทรง ย้ำนะครับว่าผม ไม่รับประกอบตัวปืน หลายท่านทักมาว่าตัวนี้ราคาเท่าไหร่ตัวนั้นราคาเท่าไหร่ ผมไม่ได้ขายนะครับ สิ่งที่ผมขายก็คือ จะว่าขายก็ไม่เชิงนะครับ อะไหล่ของผมแล้วกันผมมีอะไหล่ที่มันเหลือใช้อย่างเงี้ยใครสนใจ หาชิ้นไหนไม่ได้อย่างเงี้ยก็ทักมาดู ถ้าผมมีผมก็จะแบ่งให้นะครับ บางท่านก็อยากจะเล่นแล้วงบไม่มี ผมมีผมก็จะแบ่งให้ท่านนะครับ ผมไม่ได้ขายเป็นเป็นอาชีพนะครับ ส่วนตัวผมแล้วก็จะทำคลิปขึ้นมาเพื่อกับ เพื่อที่จะสอนสมาชิกทุกท่านนะฮะ อยากให้ทุกท่านมีความรู้ เวลาท่านเล่น พี ซี พี อย่างเงี้ยมือใหม่อย่างเงี้ย ทำไม่เป็นซ่อมไม่เป็น ไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหนนะครับ ก็ให้ท่านมาดูคลิปของผม ผมก็จะสอนไปเรื่อยๆนะครับอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ถ้ามีเวลาว่างผมก็จะมาสอนนะครับก็จะมาทำคลิปเอาไว้ ส่วนใครที่ เจอปัญหาด่วนๆอย่างเงี้ยก็ทักไลน์ใต้คลิปมาได้นะครับหลายท่านอาจจะ ถามว่าพี่มีไลน์ไหม ตามรูปนะครับ ตรงคลิปผมมันจะมีคำว่าใต้คลิปมันจะมีคำว่าเพิ่มเติมให้ท่านกดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปเสร็จท่านก็จะเห็นลิงก์ไลน์ของผม สามารถทักมาถามได้ใครสนใจลูกตอกอยากอุดหนุนผม ก็ได้นะครับ ลูกของผมก็อาจจะไม่ได้ว่าดี มากมายเหมือนกับของท่านอื่นนะครับ ใครที่เคยใช้ถ้ามันดีก็ ก็ จะว่าขอบคุณนะครับที่ท่านอุดหนุนผมแต่ถ้าไม่ดี ก็ขออภัยนะครับ การเทสกลุ่มผมก็เทสให้ท่านดูแล้วนะครับ ส่วนการจูนท่านจะต้องไปจูนเอง ลูกทุกค่ายนะครับผมย้ำว่า ดีเกือบทุกค่ายนะครับ ดีกับทุกค่ายเลย ก็ให้เรา อ่า ศึกษาให้เราค้นหาลูกที่มันเหมาะกับลำของเรานะครับ ลูกของผมบางท่านก็บอกว่าแม่นใช้ดีบางท่านก็บอกว่าใช้ไม่ดีมีทุกค่ายนะครับ สาเหตุเกิดจาก อุปกรณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนลำค่ายหนึ่ง ลำต่างกัน ต่อให้เป็นลำค่ายเดียวกันมันก็ไม่แม่นเหมือนกันนะครับ เพราะระบบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน รูลมของแต่ละคนไม่เท่ากันมั่งอ่าเล็กท่านไหลอย่างเงี้ยท่านจะให้มันแม่นเหมือนคนอื่นมันก็ไม่ได้ท่านก็ต้องมาซ่อมเล็กนะครับ ทุกสิ่งอย่าง ของ PCP ปัญหามันเยอะมากมันไม่เหมือนกับดินขับนะครับ ดินขับนี่เราซื้อมา ซื้อลูกมามายัดแล้วก็ ใช้งานได้เลย นะครับไม่มีปัญหาใดเลย โอเคนะครับเริ่มเข้าทรงแล้วนะครับเริ่มจัดทรงเริ่มได้แล้ว พอเราได้แล้วเราก็มาประกอบนะครับ ประกอบก็เหมือนเดิมนะครับผม อ่าหกอ่าหกเหลี่ยมตัวนี้ เอาสังเกตไหมครับว่า สปริง ตรงที่เราใส่มันจะเป็นด้านนี้นะครับ เอาด้านนี้ลงนะครับ เอาด้านนี้ลง เห็นไหมครับ ไม่รู้ว่ากล้องโฟกัสไหม นะครับเอาด้านนี้ลงไปแล้วก็เอาน็อตใส่เข้าไปครับ แบบนี้ จากนั้นก็ มาจัดรูนะครับ ผมเคยสอนวิธีการใส่เข็มไปแล้ว ให้เอารูตรงนี้ เข้ามาตรงเข็มก่อนนะครับ ตรงกลางเข็มนี่เห็นไหมเข็มเข็มมันจะมี ร่องนะครับมันจะมีรู ให้เล็งก่อนนะ เล็งตรงนี้ตรงรูน็อตกับรูตัวนี้ กับรูน็อตเนี่ยต้องตรงกันนะครับ รูตัวนี้กับรูนี้ เข้าไปก่อน ครับ อาจจะใส่ยากหน่อยนะครับ เล็งให้ตรงก่อนนะครับ โอเคจากนั้นก็ ใส่เจ้าตัวสปริงเข้าไปนะครับ นี่ครับใส่เข้าไป จะใส่ยากหน่อยนะครับตัวนี้แต่ผมทำคนเดียวด้วย ครับหมุนเข้าไปนะครับ ค่อยๆหมุนเข้าแล้วค่อยเลื่อนหาดูนะครับโอเคนะครับเข้าแล้ว เข้าไปแล้วเราก็จัดเจ้าตัวสปริงนะครับ สปริงมันจะเอียงข้างอย่างนี้นะครับมันจะมาชิดฝั่งนี้แล้วก็หาอะไรมาดันก่อนนะครับ ดันสปริงแบบนี้ แล้วก็หมุนให้มันแน่นนะครับ โอเคครับสปริงก็จะอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ นะครับมันก็จะอยู่ตรงกลางพอดี จากนั้นก็ลองดูครับ ครับ นี่ครับล็อกแล้วนะครับ เจ็ด เราดันมาอย่างนี้สปริงมันขึ้นมานะครับแล้วก็ทำใหม่นะครับจัดใหม่ จัดให้มัน อยู่ตรงกลางนะครับทำให้ได้นะครับมันอาจจะทำยากหน่อยตรงนี้ หาวิธีทำนะครับ ดันใหม่ ยืดมันอย่างเงี้ยแล้วก็ทำใหม่นะครับ ประมาณนี้ โอเคนะครับคร่าวๆนะครับใครที่เจอปัญหานี้ก็ทำสปริงตัวนี้นะครับเดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ โอเคนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ อ่า อี พี หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ